มันมันฝืนไม่ไหว มันก็ต้องรับแต่มันก็จะเบาหน่อย นะ
เอาอัดวิดีโอไหม
อืมเอาเอา
ไปไปดิไปดิเธอ
อัดก็พอแล้วล่ะ
เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ
ไม่ไม่
มา
รอแป๊บรอแป๊บ
จะได้หลายๆ
อัน
รอแป๊บ
รอบ
นี้จากอะไรนะครับ ประเทศ
เดี๋ยวสิ
อันนี้ประเทศ
เปิดหน้าไหม
บอกว่า
<laughs>
เปิดหน้าบ่
อาจารย์ต้องถ่ายป่ะ
อืม
อืม
ประเทศไทยมาใส่ชุดพยาบาล
อันนี
เปิดห้น้า
อันนี้พยาบาลอะ
จาก
จากคือ
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ทำไมแอปเราหายอ่ะ
เอาเอาถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
คนโน้นถ่ายวิดีโอ
อ่ะคนนี้ถ่ายอะไรดีอาจารย์
อะ
อาจารย์วิดีโอแล้วเอารูป
ของพี่ชื่ออะไรนะ
ดาณัฐธิดา
อาจารย์เป็นหมอนะเป็นพยาบาล
รอบเดียวนี่ หัน
จ้า
หันตรงนี้นิดนึง
พยาบาล
จะปิดเครื่องข่อยมา
เออหันอย่างนี้พี่เหยียบมันนี้นิดนึงไม่พี่เหยียบมันนี้อ่าได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ครับได้ได้
พยาบาลณัฐธิดาเนาะเอาพร้อมแล้วบอกนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะ
ณัฐธิดา
อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับนะครับผมอาจารย์เอพลังทุกคุณเนาะวันนี้ก็นะครับยินดีมากครับก็มี เอฟ ซี มาอีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ไม่ถ่าย
เป็น คุณพยาบาลเนาะ
ณัฐธิดา
พยาบาลณัฐธิดานะครับ ก็คือศรัทธานะครับ ก็ติดตามผมนะครับ ก็มาจาก เพื่อนๆนะครับ
ครับ
พี่น้องเนี่ยนะครับ แนะนำมาแล้วก็ มีความเชื่อมีความศรัทธานะครับ ใน องค์ท่านพญาธนูทองนะครับ ก็มาบูชาไปนะครับ ก็ลองไปใช้ดูเนาะนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นนะครับ ว่าถ้าเรา ทำตามที่ผมแนะนำนะครับ เราก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้วนะครับ
อาจารย์
มีความเชื่อมั่นความศรัทธา
วิธีอธิษฐานด้วย
อ๋อวิธีอธิษฐานนะครับ
อืม
ก็มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธานะครับ แล้วก็ เป็นคนดีนะครับ ในการหลักการใช้ของอาจารย์เอไม่ยากนะครับ มีความเชื่อมั่นศรัทธานะครับ
อืม
เราก็เป็นคนดีนะครับ เชื่อมั่นก็คือไม่โลเลนะ ต้องศรัทธาเชื่อมั่นจริงๆนะครับ
ครับ
เป็นคนดีก็คือ เราอย่างน้อยเราเราก็อยู่ในศีลบ้างนะครับ คนเราอาจจะศีลห้าไม่ไม่ไม่เต็มร้อยละแต่ก็ต้องดี เป็นคนดีสวดมนต์ ชอบทำบุญแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย นะครับ แล้วก็ทำทานนะครับขั้นต่อไปก็เรื่องของการอาราธนาเป็น นะครับ แต่ของเนี่ยเขาทรงพลังอยู่แล้ว ผมจะเรียกว่าชุดไตรพุทธคุณนะครับ ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นชุดที่
ไม่ต้องไปอัปเดตมันสิยากมันสิโดนข้ามไปเลย
ไปได้ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ชุดนี้ไปทั่วไทยเลย
มันค่อยมาถ่ายอืมมา
นะครับ ไตรพุทธคุณ
คันไปอัปเดตมันสิผิดเพี้ยนไปอีก
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของวิธีการอาราธนาให้เป็น ด้วยนะครับ ถึงจะครบองค์ประกอบ มีความเชื่อมั่นศรัทธานะครับเป็นคนดีแล้วนะครับ มีบุญบารมีแล้วนะครับ อาราธนารู้หลักวิธีการใช้ให้เป็น แล้วของสิ่งนั้นต้องเป็นของวัตถุมงคลที่มีอานุภาพสูงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ มีภูมิเทวดา มีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลรักษาแล้วนะครับ สี่อย่าง ครบองค์ประกอบเนี้ยสำเร็จแน่นอนนะครับ อธิษฐานให้ดีนะครับ ส่วนวิธีการอาราธนานะครับ นะโมสามจบ ผมจะ ทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะ นะครับตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับก็อะไรเนี้ยมีอยู่สามอย่าง ออกจากบ้านนะครับ พนมใส่มือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ ลูกขออาราธนาบารมีองค์พ่อพญาธนูทองเทพฤทธิ์ องค์พญาปุริศาส องค์เทพสี่หูห้าตา บารมีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกออกจากบ้านไปนี้ก็ขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ไปสถานที่แห่งใดก็ขอให้มีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูเป็นที่สุดเป็นเมตตาเสน่ห์มหานิยมทั้งหลาย มีโชคมีลาภโภคทรัพย์ทำการสิ่งใด ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมา มีคนเชื่อถือรักใคร่เอ็นดู อันอาวะมงคลและสิ่งไม่ดีทั้งหลายอย่าได้กำกายให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็อย่าได้เบียดเบียน คุณไสยคุณผีคุณคนทั้งหลายอย่าได้กำกาย อาวุธทั้งหลายก็อย่าได้ทำอันตราย นะโมพุทธายะนะชาลิติ นะครับเท่านี้เองนะครับ การอาราธนาสั้นๆนะครับ คืออาราธนาเป็นคาถาเสร็จนะครับเราก็กล่าวขอพรนะครับในสิ่งที่ดีสิ่งที่พึงประสงค์นะครับหลังจากนั้นก็สวมข้อนะครับ ก็ขอสวมให้พี่เลยเนาะ นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับบารมีครูบาอาจารย์คุ้มครององค์พ่อยาธนูทองคุ้มครองนะพี่นะ
สาธุ
ครับเจริญครับ
สาธุสาธุ
หนูลืมไป
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ
ดารา
ยัง
ดาราผ่านหน้ากล้อง